สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ป้าตุ้ยกระปี๋พามาที่ตลาดสำโรงเด้อจ้ะนี่มาพ้อเอ่อข้าวข้าวสวยฮ้อนๆข้าวนิ่มเด้อพ่อแม่พี่น้องมีข้าวให้เลือกหลายอย่างค่ะ อันนี้ก็สิเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่เท่าใดค่ะคุณนาย
ไรเบอรี่ สิบบาทค่ะ
สิบบาทค่ะ
ข้าวหอมสิบสองบาทค่ะสามถ้วย
ข้าวหอมสิบสองบาทสามถ้วยเด้อพ่อแม่พี่น้องสามถ้วยข้าวหอมเหมิดเลยแม่นบ่จ้า
แล้วก็มีข้าวธรรมดาแปดบาทสามถ้วย
อยู่ด้านหลังนั่นแม่นบ่ค่ะ
นี่
นี่คือข้าวธรรมดาแปดบาทสามถ้วยพ่อแม่พี่น้อง มาอุดหนุนได้เด้อค่ะ ในตลาดเอี่ยมสำโรงค่ะ นี่ล่ะ
มีกับข้าวหลายอย่าง
อ่าแม่ค้าสวยๆนี่ ประจำการอยู่นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง
มาเลยมาซื้อเลยตลาดเอี่ยมสำโรง
ค่ะ
เนี่ยร้านข้าวแกงแม่บังเอิญขายคอหมูย่างพี่น้องกัน
จ้าจ้า
แวะมาดูได้เลย
นี่ จ้าจ้ามาเลยค่ะ มาเลย
กับข้าวตลาดเอี่ยมถูก
ค่ะอุ้ยอันนี้ อันปูผัดผงกะหรี่ถุงเท่าไหร่นี่ค่ะ
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทอุ้ยบ่แพงนะคะพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเจ็ดสิบบาทบ่แพงค่ะ มาได้มาได้ค่ะ ตลาดเอี่ยมสำโรงเฮาเด้อค่ะ อันนี้ผัดเผ็ด
ปลาดุก
ผัดเผ็ดปลาดุกค่ะ
อันนี้ผัดวุ้นเส้นใส่
ห้าสิบแม่นบ่คุณนาย
ห้าสิบ
ห้าสิบจ้ะ
นี่ผัดปูนี่ผัดปลาหมึกนี่ผัดวุ้นเส้นใส่ชะอมใส่กุ้ง
โอ้น่ากินทั้งนั้นเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้หอยลายหอยลาย
หอยลายผัดหอยลาย
ผัดหอยลายค่ะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
อันนี้ทุกอย่างห้าสิบเนอะมีแกงส้มสามสิบเขียวหวานลูกชิ้นสามสิบ
ค่ะ อ๋อมีแกงสองอย่างนี่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องสตาร์ทสามสิบบาท
อ่า
ค่ะ ข้างบนหาดข้างบนนี่อ่าห้าสิบบาทเด้อพ่อแม่พี่น้องอุ้ยแต่ปูนี่เจ็ดสิบเนาะ
อย่างเดียวเจ็ดสิบ
ปูเจ็ดสิบนอกนั่น
มาดูได้เลยปากซอยตลาดเอี่ยมเนี่ยมีคอหมูย่างแม่บังเอิญที่กำลังดังอยู่ตอนเนี้ยพี่น้องกัน
สามสิบบาท ค่ะ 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 เข้ามาได้เข้ามาได้
อันนี้เป็นพี่บังเอิญขายข้าวแกงมีสองร้านปากซอยร้านหนึ่งตรงนี้ร้านหนึ่งอันนี้ร้านข้าวขายข้าวสวยน้องสาวน้องบังเอิญ
น้องบังเอิญค่ะ
เออ
ขายคอหมูย่าง
คอหมูย่างติ๊กตอกลังลังลัง
ค่ะ
ถ่ายรูปไปทำกันแหนเปล่า
ค่ะ มาได้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องมาได้มาได้ใหม่ๆสดๆเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะค่ะ
เจ็ดสิบบาทค่ะ
แล้วก็
ข้าวหอมสิบสอง
ใหม่ๆสดๆนะคะค่ะมาได้เลยมาได้เลยพ่อแม่พี่น้อง
แปดแปดสิบสองบาท
ค่ะ มาได้มาได้ค่ะ กับข้าว กับข้าวเอ่อเพิ่นก็มาเฮ็ดอยู่ตลาดนี่ล่ะ ใช่ไหมพี่แป๊ด กับข้าวเราก็ทำอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ นี่ใหม่ๆสดๆไม่ต้องกลัวว่าจะอยู่ไม่ได้นะคะ อยู่ไม่ได้นาน อยู่ไม่ได้ทั้งวันเอ้ย <laughs> อยู่ได้ทั้งวัน <laughs> อยู่ได้ทั้งวันค่ะพ่อแม่พี่น้องอยู่ได้ทั้งวันค่ะ ใหม่ๆสดๆน่ากินน่ากินคุณน่ะอืมปลาดุกกับชิ้นใหญ่เบอร์เลอร์บาล่าเนาะพ่อแม่พี่น้องชิ้นใหญ่เบอร์เลอร์บาล่า ค่ะคลิปนี้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ